ไอ้อันสี่ตั๋วนี้ตั๋วใดก่อลุง
เปิ้นจะเอาตั๋ว 26,000 ขายตั๋วเท่าไหร่
ครับ สี่ตั๋วนี่นะ
ครับ
คู่ละ 53 คู่ละ 53 ครับ
คู่ละ 53 ก็ 26 กึ่งนะ 26 ป๋ายนะครับ ลูกมาจากไหนครับ
ลูกมาจากอำเภอจุนนี่ครับผม
อ๋อ
นี่ครับ
นายฮ้อยจากจุน ส่วนมากจะมาจากจุนเยอะเนาะลุงเนาะ
เยอะครับ จุนเยอะครับ อ๋อ นี่จุนนัก
แหละ
แล้วก็หมู่เจียงคำนี่ตวยครับผม
อ๋อ ลูกอายุยังน้อยเนาะ
ครับผม 17 อยู่ครับ
17 โอ้โห
กล้ามาตั้งแต่ ป.4 แล้วครับผม
17 ปีเนาะลุงเนาะ ลูกจากจุน
ครับผม
อายุ 17 ปี
ครับ
จับเงินล้านละ เกยผ่านสูงสุดอะได้ลูก ผ่านมือลูก
ผ่านมือลูก ผ่านมือผมจ้ะ 90,000 80,000 นี่ครับ ส่งงัวจีน ควายจีนครับผม
อ๋อ ส่งถึงจีน
ครับผม
โอ้โห
แต่เหมือนจะส่งจีนส่งอย่างนี้ครับ แต่ตอนนี้มันปิด เลยไม่ได้ส่ง
ลูกแนะนำตัวเองหน่อยลูก
ครับผม
ลูกนายฮ้อยจากจุน อายุ 17 ปี เงินผ่าน ลูกอะ ชื่อว่าอะไรครับลูก
ชื่อไตครับผม
ชื่อไต
ครับผม
นายฮ้อย รุ่นใหม่
ครับผม
ขอให้ลูกร่ำรวยนะครับ
ครับผม
ผ่านมือ ผ่านใจ ผ่านตา ผ่านเงินหลายร้อย หลายหมื่น หลายพัน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้กับทางรายการบ่านวยกั๊กด้วยนะครับผม บรรยากาศ ขาดไม่ได้นะฮะ เงินหมื่นเงินล้านผ่านตาไปแล้วครับ 100 ล้าน 10 ล้าน รางวัลที่ 1 มีหรือเปล่า นะ <laughs> ฮะ ครับ ขอบคุณครับ กึ๊ดเหมือนกั๋นว่านั่นเนาะ ครับ ครับ พ่อมาจากไหนครับ
ผมมาจากเชียงคำครับ
เชียงคำเนี่ยเนาะ โอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศการต่อรองนะครับ วันนี้นายฮ้อยเดินทางมา โทษครับ คุณพ่อมาจากไหนครับ นายฮ้อย
มาจากพะเยาเนี่ย
พะเยาเฮาเนี่ยเนาะ ตี้เต็มรถก็มาจากพะเยากับต่างจังหวัดน่ะ
พะเยา
พะเยาแหละ อ๋อ ป้อก๊าก็ซื้อนี่ไปขายตังหน้า ซื้อตังหน้าไปขายตังในเหรอ นี่แวะเวียนไป
ไปจุพะเยาก็เลยก็เอาล่องไง
อ๋อ เป๋น เอาสถานตี้พักหั้น
เออ เปิ้นซื้อนี่ไปก็ไปลงมา
อ๋อ เป๋น
วันจันทร์นี่มันก็ซื้อในกาดพะเยาทำก็ลวดปุ้น
อ๋อ ตลาดใหญ่ ขอบคุณครับ ตี้เปิ้นหื้อข้อมูลดีๆ บรรยากาศตื่นต๋าตื่นใจ๋ ฟังเสียงบรรยากาศของผู้ค้า ลักษณะตั๋วนี่นี่ถือว่างามก่อนี่
งามครับ งาม
ถืองามละ
ครับ งาม โอเคเลย มันสีแดงเลย
นี่จะต้องคนเลี้ยง จะต้องคนผ่าน มีสถานที่ เข้าใจ๋เนาะ ครับ ถ้ามือใหม่นี่บ่แนะนำละครับแหละ
บ่แนะนำครับ
ยากเนาะ
ต้องมือเก่าครับ
อ๋อ ตั๋วนี้นี่ ถ้าซื้อได้ในตั๋วใดนี่ ฮะ
ประมาณ 70,000
อ๋อ ปี๋นี้มันลงแหละ
ครับ ลงครับ
อ๋อ
แต่ก่อนก็ป้นครับ 8-9 หมื่นเนาะ
อ๋อ
ใน 60
อ๋อ อันนี้เจ้าของแหละ
ครับ
อ๋อ
60 กว่าปีอะ โอ้ จะถูกเนาะ
ถ้าก่อนนี่เป๋นแสนแหละ
ปุ้นนะครับ 8-9 หมื่น
อ๋อ มันของจี้นี่ คนซื้อคนขายจะต้องทำใจ๋เนาะ
ครับ เพราะมันราคาบ่ค่อยดีอะเนาะ เศรษฐกิจบ่ค่อยดี มันค่อยถูกเกินไปนะ
แต่ว่าถ้ามือใหม่ต้องซื้อต๋อนนี้
ครับ แหละ ซื้อต๋อนนี้ครับ ต๋อนถูกนี่ครับ
หมายความจะบ่ขาดทุนแหละ
บ่ขาดครับ
อ๋อ นายฮ้อยก็หื้อแนะนำตี้เป๋นสาระดีๆ
ครับ
ถ้าจะซื้อก็หื้อซื้อต๋อนนี้
ซื้อต๋อนนี้ ต๋อนหัวถูกครับ หัวลง
เออ
ถ้าอีกหน่อยกับแบบว่าเนาะ อย่าไป
ถ้ามือใหม่นี่หื้อซื้อต๋อนนี้เนาะ
ครับผม ซื้อต๋อนนี้
อ๋อ ดี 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 ผู้ดูเนาะ บ่น่าเจียเนาะ มือใหม่เนอะ เปิ้นแนะนำว่า ถ้าจะซื้อจะหาเลี้ยง ต๋อนนี้นะครับ ต๋อนนี้ มาดูฟังบรรยากาศ วันนี้ได้รับเกียรติจากบรรดานายฮ้อยเนาะ โทษ มาจากไหนครับ มาจากไหนนี่
จุน
เออ จุนทั้งนั้นเนาะ แสดงว่ารายใหญ่อยู่ที่จุนเนาะ
ครับ
อ๋อ เจียงคำสู้บ่ได้เนาะ สู้บ่ได้นะครับ รายใหญ่นายฮ้อยมาจากอำเภอจุน เออ โทษท่าน อันตั๋วนี้มันงัวหยังนี่ ตี้ตังหน้าผากมันเป๋นขนนี่ ตั๋วตี้สองนี่ พันธุ์หยังเนี่ย
โอ้ โอเล่นี่บ่
อ๋อ จื้อว่าหยังก็ฮะ
บัลเล่
โอเล่อีแหละ
บัลเล่
อ๋อ บัลเล่ ตลาดนิยมก่อฮะ
มันแล้วแต่เนาะ มัน
อ๋อ โทษครับ มาจากไหนครับนี่ฮะ ฮะ ท่านมาจากไหนฮะ
มาจากบ้านนี่ ผาลาดนะครับ
อ๋อ บ้านผาลาด ครับ อ๋อ อันนี้แล้วแต่คนนิยมเนาะ บัลเล่ อ๋อ นี่ก็บัลเล่เนาะ
บัลเล่
อ๋อ ครับ มันก็ได้ความฮู้ใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่าน กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ หื้อกับทางรายการบ่านวยกั๊กจิมครับเน้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณ